โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับ Subway อีกแล้ว ตอนนี้ก็หายกระตุกแล้ว โอเค มาเล่นต่อคราวที่แล้ว อ่ะนะ มา เล่นได้คล่องแล้วตอนนี้ โชเมฟ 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 นี่ นี่ตัว S ตัว S สแลม บอดี้สแลมเหรอ ไม่ใช่แล้ว ไปไปไป ไม่หายกระตุกเลย แต่ถ้าดูในคลิปอาจจะภาพหน่วงๆหน่อย โดด โดด เอ้ย เอ้า กดไม่ติด ให้ตาย หาย ปึ๊บ เดี๋ยว ปึ๊บ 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 โอ้ย โอเค อีกตาหนึ่งพอแล้ว <coughs> คลิปสั้นๆ 2-3 นาที ฮะ ปึ๊บ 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 วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป สไลด์ สไลด์ ฟึบ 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 โอเค ปั๊บ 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 หมุนตัว 360 องศา แล้วกระโดด L จะได้สแลมแล้ว บอดี้สแลม ไม่ใช่แล้ว คนละอัน กระโดดไปสู่ขอบฟ้า ไปเลยพี่คาจู คนละอันแล้ว บาย เฮ้ย นั่นไง มันคืออะไร โอเค สำเร็จ achievement สแลม สแลม เอ้ย เอ้า ให้ตายเถอะ นี่ เราเหลือ achievement อะไร เดี๋ยว โอ้โห เริ่มเล่นอีก เหลือเก็บอีก5คอนก็สำเร็จ achievement เราก็จะได้คูณ2แล้ว ตรงเนี้ย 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 อ้าว เฮ้ย ใครบอกให้กดใช้ไอ้นี่ โอ้ ก็ใช้แล้วก็ใช้ไปเถอะ เอ้า เฮ้ย คูณ2แล้ว ถ้าทำภารกิจเสร็จก็จะได้คูณ2นะ ภารกิจต่อไปอะไร 1ครั้งให้เก็บเหรียญให้ได้200 จัมป์20ครั้ง แล้วก็เก็บอะไรนะ two super snacker 2ครั้ง 2อัน โอเค เขาให้เรากระโดดครับ กระโดด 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 ได้แล้วสแลม เฮ้ยโย เฮ้ย เฮ้ย นี่ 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 อย่ากระโดดไม่รู้เรื่อง โอ้โห เกือบไปแล้ว เมื่อกี้พลาดไปนิดนึง แล้วก็มัวตัวเลย โอเค กระโดดเสร็จแล้วก็เหลือแต่เก็บเงินให้ได้200ภายใน1ตา แล้วเราก็ต้องเก็บ super snack อะไรของมันนั่นด้วย นี่ปะ นี่ปะ super snacker ใช่ปะ เออ ใช่ครับ อันนี้คือ super snacker มันก็ไม่ค่อยรู้หรอก เอ้ยเอ้ยชึบนี่โชว์เทพ เอาหมดเร็วจัง ไม่ค่อยได้อัพไม่ได้อัปเดตเลยนี่นะ เฮ้ยติด jetpack หน่วงภาพหน่วงหน่วงภาพหน่วงหน่วง หน่วงหน่วงหน่วง กระโดดกระโดด โอ้ยได้กล่อง โอเค ไป สำเร็จภารกิจเหลือแต่เก็บ jetpack ครับเอ้ย Super Snacker อะไรของมันนั่นน่ะอันเดียว ได้ดาวคูณ2เย่ อ้าวเฮ้ยสวยแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดเหลือเก็บ Super Snacker อีกแค่อันเดียว เราไม่เอาเหรียญละขอ Super Snacker หน่อย เฮ้ยได้แล้ว สำเร็จ achievement เออจบพอดีโอเค งั้นคูณ3แล้วก็เจอกันคราวหน้าเปิดกล่อง ได้เท่าไหร่ โอเค 1,000 เจอกันคราวหน้าสวัสดีครับ